สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาในเกม Minecraft แต่ว่าเรามาเริ่มใหม่นะครับ เพราะผมเผลอลบทิ้ง <sighs> เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ตัดไม้ ตัดไม้ อ่า เสร็จละ เที่ยงแล้วเหรอ เที่ยงไวจังเลย อุ้ย เจอถ้ำอีกแล้ว เกิดมา เกิดมาเจอถ้ำอีกแล้ว ภารกิจนะครับ สร้างบ้านให้เสร็จ อืม เอ๊ะ ลืมดาบ เอาดาบมา เห็นแกะ แกะอยู่ในนี้ เออ เอาวัวก่อนก็ได้ อืม สเกลตัน อ้าย ว้า ฮ่าฮ่า สวัสดีครับผมมากู้ของคืน ตายแล้วใช่ไหมเก็บตัน โอ๊ย กินกินไปก่อน ฮ่า Genius เฮ้ย เกิดเรื่อยๆเลยเว้ย เออ ขอบคุณครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ผมว่าผมได้ position บ้านละ ตรงนี้แหละ แต่ต้องหาอะไรมาปิดปิดตรงนี้หน่อยอ่ะ เอาดินมา แล้วตอนนี้เราต้องการที่จะทำโค โคแล้วก็เนี่ย เออ เอาละ เอาละ ตราบใดที่ยังเรายังไม่เดินออกไปจากชัง มันจะไม่มีตัวอะไรเกิด เอาไฟไว้ก่อน โอ้ย จะมืดอีกแล้ว จะมืดอีกแล้ว จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว อ้าย อุ่นใจ อ๋อ ผมว่าแล้วลืมอะไร ผมลืมเปิดเสียงขอโทษครับ ลืมเปิดเสียง เห็นไหมล่ะว่าเดินออกจากช่างแล้วเกิดอะไรขึ้น ซ่อมแผล ซ่อมกันซ่อม ปิดแผลกัน ผิด กิน โอ้ย แต่ตอนนี้เราต้องจัดสรรห้องแต่ละห้องก่อน ตอนนี้มีอยู่สองห้อง ห้องนี้กับห้องนู้น อืม ห้องเนี้ยเล็กควรจะเป็นห้องนอน ส่วนห้องนู้นน่าจะเก็บของพวกนี้ เอาละเดี๋ยวสคิปไปตอนที่มันเช้าเลยกันนะ เอาละทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้ว ว่าทำไมมันเป็นรูอย่างนี้เนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืมอุ้ยแอปเปิล เก็บ แกะแต่ตอนนี้เราไม่มีเหล็กเราไม่อยากเสี่ยง อืม เฮ้ยทาน ขุด ขุดเลย โอ๊ย คีเปอร์ คีเปอร์ ไม่ได้เปิดเสียงหูหนวกตอนนี้ อืมกิน เอ้ย แกะมีแค่ตัวเดียวจริงเหรอวะ มันหมา มันกัดเกลตันตายไปแล้ว โอ้โหหลายตัวเลย เฮ้ย ไม่มีตัวไหนเอาเลย แกะ ไม่มีทางเลือกแล้ว โอ้ รังผึ้งเต็มเลย อาฮ่า ไปเอาสีน้ำเงินมา ลืม เย้ ได้ที่นอนแล้วจ้า ขอตัดหน่อย อืม ไม่ใช่ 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 อ่ะไป ฮ่าได้เตียงแล้ว ตรงนี้เป็นหินนะ อันนี้ดินนะ อันนี้เบ็ดเตล็ด ใส่อะไรก็ได้ โอเค ส่วนอันนี้ไม้แยกมาครึ่งหนึ่ง มันไม่ครึ่งให้อ่ะ โอ้ย ต่อไปทำอะไรดีอ่ะ ทำประตูอ่ะ โอ้โห ยากนะ เลดโตนก็ไม่มี น่าจะนี่ สร้างกล่องให้ครบ ปึ๊บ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 ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เข้าหลัง ไปตัดไม้ สวัสดีหมาบะ เอาไก่เปล่า ไม่ มันเป็นการให้อะมันไม่ใช่การเทม Apple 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 ไปแล้ว ฮ่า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  โอ้ย จะมืดอีกแล้วเหรอ ไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าปุ๊บ อื้อหือ ขอเช็คหน่อย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ นอน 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 เริ่มต้นใหม่ เฮ้ย มาดิ โอ้โห ออกปุ๊บยิงปั๊บ ออกไป ออกไป ระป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 ะระปะปะ โอ้ย โดนหลอก ตัดไม้ ตัดไม้ ตอนนี้เราขาดอีก เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฮ่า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  ปึ๊บ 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 เฮ้ยอ่ะ ไม้ที่เหลือเก็บไว้ตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นบล็อก ฝั่งนี้เป็นอาหารนี่ก็แล้วกันนะ ฝั่งนี้เป็นแบบพวกบล็อกต่างๆ มานี่สิ มานี่สิ มาเผาไก่ เผาไก่ตอนจบก็แล้วกัน เอาละครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้เอ่อ เริ่มใหม่แบบเหนื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย